สวัสดีครับผมนัย แม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้นะผมมีเจ้าคูโบต้า เกี่ยวใกล้รถผมนะครับเลย แวะมาชม แล้วมาถ่ายคลิปนะให้พี่น้องได้รับชม เจ้าคูโบต้านี่แรงขนาดนั้นนะครับ เจ้าคูโบต้ารถอุ้ม DC 105X โอ้คล่องตัวพอสมควรนะครับ มาดูกันนะครับโอ้ พืดฟาดพืดฟาดเลย ตู้แอร์นะครับอันนี้ตู้แอร์โอ้ ตัวเดินเขา ทำไม มันเร็วแท้ <laughs> ฟืดฟาดฟืดฟาดเลย มาดูกันครับ อยู่ใกล้เมื่อกี้เวลาเลี้ยวฟืดฟาดฟืดฟาดเลย คล่องดีนะครับเจ้าคูโบต้าตัวนี้ <laughs> เห็นเมื่อกี้ ตอนเลี้ยวนะครับโอ้มันแบบฟืดฟาดฟืดฟาดฟืดฟาด คูโบต้า DC 105X โอ้เร็วมากเลยนะครับตู้แอร์นะครับเอ๊ะเขาเปิดกระจกน่าจะแอร์ใช้ไม่ได้นะ น่าเล่นอยู่คล่องอยู่ ดูท่าแล้วคูโบต้าก็คล่องนะครับ ไปเร็วดี อ้าว เขา ขึ้นไปหน้าอื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆไปชมใกล้ๆนะครับตัวนี้ เจ้าคูโบต้า 105X เดี๋ยวมาดูการเก็บข้างของเจ้าคูโบต้านะ ลงไปแล้วนะครับ รถอุ้ม โอ้เร่งเครื่องละเร่งเครื่องละ โอ้ ดูกันครับ โอ้เร่ง แรงนะครับแรง โอ้ไปแล้วเก็บข้างผมไม่ได้ยังไม่เก็บข้างตัวนี้ โอ้ ข้าวหนานะครับสวยด้วยข้าวเขา ก็ถือว่าเร็วดีนะครับ โอ้นุ่น โอ้เวลาถอยเขาจะมีเสียงสัญญาณถอยนะครับติดติดติด เวลาเขาเดินถอยหลังนะครับ มาดูกัน การเลี้ยวการบิดตัวนะครับ จะไวมาก เดี๋ยวผมจะพาดูการเลี้ยวการบิดตัวใกล้ๆนะครับ มันฟืดฟาดฟืดฟาดเลยตอนเลี้ยวกับบิดตัว มันเบามันคล่องดีนะครับ ตู้แอร์นี้น่าจะแอร์เสียหรือเปล่าเห็นเปิดกระจกไว้ เอ้า <laughs> ไปเกี่ยวข้าว เลยไปเกี่ยวข้าวคนอื่นด้วยตัวนั้น โอ้ มาดูกันครับ เจ้าคูโบต้านะครับผมมาดูกัน เอาแล้วตอนนี้คูโบต้าเครือเราเจริญนะครับตัวนี้ ดูการเลี้ยวนะครับดูการเลี้ยวใกล้ๆเลยนะครับฟืดฟาดฟืดฟาด โอ้ เวลาถอยก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนนะครับติดติดติด ล้อยาง โอ้ดูการ เวียงและบิดตัวนะครับฟืดฟืดเลย เวลาเวียงตัวหรือบิดตัวนะครับ ถือว่าคล่องใช้ได้นะครับเจ้าคูโบต้านี่ เล็กกระทัดรัดดีนะครับตัวนี้ แต่105ก็ถือว่าใหญ่ของคูโบต้านะครับ105เก็บข้างเสร็จไปแล้วนะครับ บาทสนาม
ตาทำมุ้ย จนไม่เรื่องเลยไอ้นี่ วิเออมือ น้ำเงินคือตามรถวิ่ง
<laughs>
กำลังหัดมามันจะเราเพียติดกระตุ้นจุดมาสนองติดกัน
อ่า นี่รถราแบบ
รถตื้อไปอาจารย์
บัส
รถอีกรถ
อ๋อ
ยังจริงมือเคยช่วยคือตลาดไอ้รถ
อ๋อ
แกกี้นะ
เอาซ่านะ
แค่โดนบาดสนามติดกัน
นั่นเท่าแก่เขานะครับเสื้อขาว
พ่
คล่องดีนะครับคล่อง
อไอ้คนขับนั่นแหละพ่อคนขับ
พ่อคนขับนะครับลูกชายเขาขับครับ
ลูกชายเขาขับ
รถคล่องมากนะครับดูครับ ฟืดฟาดฟืดฟาดเลย <laughs> โอ้เร็วเร็วเร็ว ฟืด น่าเล่นนะครับเร็วดีนะครับดูไป <laughs> ฟืดฟาดฟืดฟาดเลย <laughs> รวยเจียนะบัด เออโตฟืดฟืด
แต่เรายังตุนกันนะ
อ่า
แต่อันนี้เจียจังอ่ะมวยเด็ดอ่ะ เปียเอาหินอ่ะนู้ตุ้ยจังอันนี้สนองเลย
อ๋อ
นู้ตุ้ยจะไปมือแต่อันนู้จะเราเบา
หนานี่พอลิงเทรถสมัยสมัยต้องโยอุ้ม
เออ
เบอร์เบอร์จ้าเบาอยู่ค่อยค่าจะจ่ายแล้วนะหน้าค่านี่ค่านู่นติด
กี่จับนะ
ค่าลึเบาค่าจับเบา มือโตสมาแทงเลย
เออ เราเวมันตอนนี้เราโดนเนี่ยเรากราบน้องใดเว้ยแค่เธอตัว ดักลายไว้ชิว วิลมุกหลับ เข้าว่าแล้ว
โอ้ตัวจะนำ
เคยแต่เราชัวร์
เอาไม่เก็บมันกระบัดเวียดแอร์โคตร
ทำไม
เขาไม่ปิดประตูแอร์น่าจะเสียนะครับ ประตูบัตรเวียดบัตรนาจ้ะ แป๊บเดียวเองนะครับจะเสร็จแล้วแปลงหนึ่งนะครับ
ไอ้เลี่ยรถใหญ่มันก็ยากอย่างนี้มันเรียกก็ลื่นเติมประหยัดแต่
มา
รถใหญ่มันได้เปรียบกว่า
ปฐมพยาบาลเปรียบเจียงแม่นายแต่
ไอ้นาเทรตุจูล็อกแจ็ครูเบี้ย
มา แต่ว่าที่แต่คลองนะ
เว้ย โยกนี่แต่ไหนไปวัด
แต่เนี่ยบาทำวิลมุได้เนาะเดี๋ยวฟืดฟาดฟืดฟาดฟืดฟาด <laughs> รวยเนาะ
ไอ้เต้นคุยในวันนี้ครับโอ้บ่ยังบาจองเข็มขัดเลย
เอาวิลูดเตาลูดหมูเนาะฟึดฟัดฟึดฟัด
รวย แต่ การนี่เวียก็ลื่นนะ แต่เราชัวร์นี่ว่า แต่มือไปจรดไม่เคยเราสล
ได้
អត់សល់ទេ ไม่แต่ดูเลย จรดสะอาดเกินเลยอันนี้กำลังหัดบานปีอาทิตย์นี้นี่ นี่มันจะอะไรยังไงเลย
ฮะ
มันจะอะไร
คันไปแมว
รถเลยกับมันเกรียม มันมีแมว มันอุ้มให้
บ้าน17 ไร่ ฮะครับ
เยอะ ไอ้วิลมันเลยเรียวแต่มันยอมถอยไกลไอ้ต้องยิงเนี่ย
อยู่บ่ ปวิรึกอ่ะ
เรียวใจเอง
นี่ คือ
เรียมเต้นเข้าใจอ่ะคุยแต่ถอยก็มาทายกิน ก็รถวันสะอาดเกินเนาะ
เสร็จไปแล้วนะครับ
มาดีว่ะนี่
แปลงหนึ่ง
เรียบร้อย
เบาเครื่อง เดินลงอีกแปลง โอ้เครื่องกินเอาอิน โอ้โนโครมเตรเตอร์เครื่องมันก็อยู่ล่างคนขับนะครับ โอ้เพิ่งรู้นั่น
ตามกันมาเลย
อุ้มนี่อุ้มประมาณตันอ่ะ
มันเอง ต้นแต่ก็เอาจรดบ้านนะจรดแกผมเจ้าเลยเต้นมันเตรียมตัว ก็ได้
อันนี้อะไรอยู่โม
ใจ แกกี่นะ รถแกกี่
โอ้ แรงมากเลยครับ <laughs> ไปแล้วไปมันจรวดเลย โอ้ เก็บกลางก่อนเลยนะครับตอนนี้ เร็วเร็วเร็ว อยากได้สักคันนะครับ เอาไว้คู่กับเจ้า MD 92 แจ๋วเลย เอ้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบไร่นะแบบนี้ เกือบสูสีกับรถใหญ่เลย โอ้อันนี้นายาว เวลาเลี้ยวนะครับมันแบบ กระตุกกระตุกยังไงก็ไม่รู้มันไม่ค่อยนิ่งนะครับไอ้รถตัวนี้ มันเป็นเพราะมันเล็กฐาน เขาเรียกว่าช่วงล่างมันเล็ก เวลามันเลี้ยวมันก็ เหมือนกับน้ำหนักเสานะครับ ฐานมันเล็กมันก็จะทำให้แบบ ลุกลี้ลุกลนนะครับไอ้ตัวนี้ฟึดฟัดฟึดฟัด เห็นแล้วผมก็โอ้ถ้าผมขับ น่าจะโอ้ ปวดหัวนะ <laughs> มันฟืดฟาดฟืดฟาดมันเร็วแล้วมันดิ้นไปดิ้นมานะครับ มันไม่ค่อยนิ่งนะพูดไปมันไม่ค่อยนิ่ง อันนี้เก็บคางแล้วนะครับ
เครื่องเกี่ยวสะอาดดี
แต่เกี่ยวได้สะอาดนะครับ คนขับนะครับลูกชายเจ้าของรถนะครับ หัดขับได้2 อาทิตย์นะครับเพราะว่า ไวนะครับไวคล่อง แป๊บเดียวเองนะครับ เสร็จไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> แรงเลยนะ
แต่ก็จะจำตัวมือบอลเลย
<laughs> โอ้ขึ้นคันนาเลยนะ มันเร็ว <laughs> ขึ้นคันนาเลยโอ้ แรงจริง แรงทั้งรถแรงทั้งคนขับครับ
คนขับวัยรุ่นด้วยกำลังเป็นทหารยังไม่ออกเลย <laughs> ลาทหารมาไทยมาเกี่ยวข้าว
โอ้เป็นทหารนะครับ ทหารอะไรครับทหารหน่วย
แต่ ทหารอากาศ
ทหารอากาศนะครับเป็นทหารอยู่ เขาเรียกว่า ลางานราชการนะครับมาขับรถเกี่ยว
ช่วยพ่อ
มาช่วยพ่อนะครับ ขับเองเลย ลาทหารนะครับมาขับรถเกี่ยว เพิ่งหัดขับได้2 อาทิตย์นะครับ
ขับเก่งมากเลย
ถือว่าเด็กสมัยนี้นะครับ เรียนรู้เร็ว คอยดูนะครับโอ้ออกตัวแล้ว <laughs> ไปเหมือนจรวดเดี๋ยวนี้แหละ วาด ไปแล้ว <laughs> โอ้แรงแรงแรง โอ้ ไปแล้ว <laughs> โอ้แรงแรงครับ โอ้อยากได้สักคันนะครับคูโบต้า ไวเหมือนกัน โอ้ นี่ เวลาดันดันไปเครื่องมันก็สะดุดอยู่นะครับ ขนาดข้าวบาง พักงานทหาร ลางานทหารนะครับ มาขับรถเกี่ยวตัวเอง มาแล้วนะครับ เอ๊ะ น่าจะประมาณ 2 เมตรนะครับ ไม่ใช่ ประมาณ 2 เมตรนิดๆ หน้ามันก็ใหญ่อยู่นะครับ คล่องด้วย เกือบสูสีกับรถใหญ่เลยนะครับ แต่มันเหมือนหนูนะครับ หนูในนา เร็ว มันเร็วดี เร็วแล้วมันฟืดฟาด แปลกตานะครับ ไม่ค่อยได้เห็นรถเกี่ยวคูโบต้าเกี่ยวนะครับ ดูนะครับ การเลี้ยวฟืดฟาดฟืดฟาด โอ้ ลื่นไหลไปเลยนะครับ โอ้ แต่เหมือนปากมันจะช้าไปหน่อยนะครับ มันหมุนไม่ค่อยเร็ว เขาน่าจะเร่งไม่สุดนะครับ ครับ นัย แม็คโคซิ่งขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้พามาชมเจ้าคูโบต้า DC 105X นะครับ มาชมกันความคล่องของเจ้าคูโบต้าว่าจะคล่องขนาดไหนนะครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนัย แม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับผม